โอ้หนักครับ ช่วงนั้นผม นอนน้อยด้วย ผมรู้สึกพักผ่อนไม่พอ ผมจะหลับตอนทำงานนะ ว่างปุ๊บคือหาที่นอน ลูกน้องก็มองไม่ดี เพื่อนร่วมงานก็มองเราไม่ดี คือแบบภาพลักษณ์เราก็เสียไปละ ทุกคนก็จะแบบเอ้ยทำไมมันง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลา แต่วันนั้นอ่ะพอผมมา test เนาะ ผมตื่นตอนหกโมงออกจากโรงพยาบาล ผมปั่นจักรยานกลับไปบ้านเลย ไปที่ทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตตั้งแต่หกโมงเช้าไม่ได้งีบเลยนะ ก็ยังรู้สึกสดชื่นจนดึกเลยนะวันนั้น ครับผม ผมชื่อเคนครับ อายุ สามสิบเอ็ด มีอาชีพเป็นช่างตัดผม แล้วก็มีปัญหาสุขภาพคือผมหัวใจวายแล้วก็น้ำท่วมปอด แล้วคุณหมอก็แจ้งว่าความดันมันสูง เป็นโรคความดันสูง เป็นโรคอ้วน แล้วก็สงสัยว่าเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับเนาะก็เลยส่งตรวจ แล้วก็คุณหมอบอกว่าเออ มันมีการตรวจ Sleep Test แล้วนะ ที่เป็นประกันสังคมอ่ะ ก็เลยรีบเข้าโครงการเนี่ย พอเข้ามาก็นั่นแหละ เพื่อนๆก็บอกก็สนใจนะ หลายๆคนก็แบบกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่ เขาก็บอกว่าเออน่ากลัวเหมือนกัน ผมหยุดหายใจอยู่ที่ สี่สิบสาม ครั้งต่อชั่วโมง ซึ่งมันมันมองแล้วมันก็อันตรายนะ ทุกนาทีเลย เกือบจะทุกนาที ผมก็เลยคุยกับคนในครอบครัวว่าถ้าจำเป็นจะใช้เราก็ใช้ ใช้ตามสิทธิ์ เราใช้แบบคิดแค่ว่าแบบเออ มันคือวิธีการรักษา Sleep ตอน Sleep Test เหรอครับ มันไม่น่ากลัวนะ ผมว่าวันนั้นผมหลับหลับเร็วมากเลยนะ แล้วก็ตื่นเช้า ทั้งที่แบบผมไม่ใช่คนนอนเร็วอะวันมา Sleep Test คือทุกอย่างผ่อนคลายครับ แล้วก็จะมีแค่รู้สึกว่าอะไรมาติดอยู่ตามตัวนิดหน่อย เออ มันก็เรามาเพื่อการตรวจอยู่แล้ว เราต้องเตรียมใจมาอยู่แล้วครับ ผมหายใจหนักมาก ก็คือแบบหายใจแบบ แบบ หนักขึ้นเรื่อยๆอะครับ จากที่แบบคนปกติอย่างช่วงเนี้ยผมกลับมาออกกำลังกายลดน้ำหนักมันก็หายใจปกติขึ้นนะถ้าระหว่างวัน แต่ว่าตอนนั้นอะมันหายใจแบบเป็นเฮือกเลยเหมือนคนใกล้ตายอะเหมือนคนจะจมน้ำอะครับครับแบบนั้นเลย แล้วยิ่งเวลาผ่านไปจากเจอครั้งแรกอะมันเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนี่บางทีก็เหมือนเราแบบสำลักอะไรบางอย่างสะดุ้งตื่น ถ้าแบบอันนี้จากเหตุการณ์ที่ผมเข้าเข้าห้องฉุกเฉินเนาะผมอยากให้ทุกคนแบบมาตรวจดีกว่า อย่าคิดว่าคิดไปเองว่ามันมันแค่เป็นแค่นี้อ่ะเพราะสุดท้ายพอไปตรวจบางทีคุณอาจจะเป็นเยอะกว่าที่คุณคิด บางทีมันอาจจะเป็นแค่โรคเดียวตอนแรก แต่พอคุณไม่ไปตรวจมันสะสมมันจะตามมาอีกเยอะ แล้วค่าใช้จ่ายในการรักษามันก็สูงขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย